โอเค ถ้าอย่างนั้นตอนนี้พวกเราจะสร้างเรืออันใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม ครั้งนี้เราจะทำเป็นเรืออะไรดีเพื่อน
เรือแบบใด
อืม
เฮ้ย เรือฉลามดีกว่า เรือฉลาม
เรือฉลามเหรอ
ฉลามเลยเหรอ
อ๋อ
เออ ทำเป็นเรือเมกะโลดอนไปเลย ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเท่อเลยไป มาครับ เราจะทำเป็นฉลามแบบหนาๆเลยนะคะ เฮ้ย ฉันขอตั้งกลยุทธ์นี้ว่า ฉลามบุก
โอเคจัดไป
โอเคมะ
โอ้โหไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ยินมาก่อนใน้ชีวิตเลย
โอ
เออ
<laughs>
ฉลามบุกนี่ใช่ฉลามแบบที่มันกินแล้วไม่อ้วนใช่ไหม
ครับผม
ฮะ
อืมมีมีความ
อะไรคือฉลามกินแล้วไม่
ตลกขบขัน
มุกอะไรอ่ะ
ฉลามเส้นบุก
อึ้ง กรรมการอึ้งยง
อย่าอึ้งได้ไหมล่ะ
หนี
โอ้ไม่จีเลยเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่จี
ทุกคนอึ้งกรรมการอึ้ง <laughs>
ใช่เดี๋ยวฉันจะทำหัว
นี่อันนี้ปางสร้างอะไร
เหาฉลามน่ะ
ทำเพื่ออะไร
เอาฉลามไงเกาะเกาะข้าง
เหล็กหมดว่ะแป๊บ
ทำไมล่ะ
ๆเฮ้ยมีลูกตาด้วยลูกออสลูกออส
เหาฉลามมันคือเหาฉลามต่างหากเรา
เย้นี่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 อันนี้คือฉลามของเราครับ
พี่ไม้มีเหล็กไหม
ว้า
เราจะเอาแบบหัวค้อนหรือว่าหัวธรรมดาดี
ว โอ้โหชูได้ไหม
อ่ะ ฉันทำหัวค้อนเรียบร้อยละ
อ่า
อ่ะค้อนกับค้อนนะ
หัวอะไรก็ได้ที่ที่เปลืองบล็อกน้อยๆอ่ะ
เอ้ยไม่ได้ดิ เราต้องทำให้มันใหญ่โตมโหฬารเข้าไว้
อ้าว
แล้วเดี๋ยวฉันจะซื้อยักษ์สองตัวเอามาไว้ข้างหน้าละกัน เพื่อให้มันทำลายบล็อก
อ่ะผมมีตัวหนึ่ง
เพราะว่าไอ้ก่อนหน้านั้นเนี่ย แค่ยักษ์ตัวเดียวอ่ะ คิดสภาพ บล็อกยังแตกกระจุยเลยถ้าสองตัวจะเป็นยัง
เออ
อ่า
ไง
โอ้ถ้าเกิดยักษ์วางรอบตัว
หนูก็มีนะยักษ์อ่ะ
เออ เอาดิปัง
หนูทำหัวเหาฉลามอยู่แป๊บนึง
น่าสงสารเขาน่ะ
แล้วเธอจะทำเพื่ออะไร นี่มันหนอนชาเขียวชัดๆเลยเนี่ย
ไม่ใช่มันคือเหาฉลาม
ไม่มีทางใช่เขาฉลามอย่างแน่นอน นี่ฮะโอ้โห
เอาในเอาหนากี่ชั้นนะเพื่อน
ดูฉลามดิ เราต้องหนาประมาณสามชั้นอะ
โอ้โหมันๆเลยนะสามชั้น
เมื่อกี้สองชั้นเราโดนละลายด้วยลาวาแบบเยอะมากเลยนะ
จริงๆเราควรสิบชั้นไหม
โทษทีนะ
เยอะ
เอาเงินจากไหนมาซื้อบล็อก
เมื่อกี้นายไม่เห็นใช่ไหม
เห็น
ไม่เห็นครับ
โอ้โห
โอเค
ระเบิดโรบัก
อ๋อเติม Robux เหรอเมื่อกี้จุ๊บแจงเติม Robux
ไม่ใช่ระเบิดโรบัก
ดังบึ้งเลย
ก็มันต้องใช้เหล็กอ่ะ
ดังบึ้งอะ
เอานะ ซื้อๆไปเถอะเชื่อ
ใช้ไดมอนด์
ฉันเองฉันเองฉันเอง
ฉัน
ด้วยนะไม่ใช่เหล็กธรรมดา
ถ้าครั้งนี้นะ เราผ่านบอสไม่ได้นะ เลิก
อ่าฮะหนู
เลิกเติม
หมาย
ได้ละ
Robux น้อยๆเราจะเติม Robux เยอะกว่าเดิม
หมายถึง หมายถึงเลิกเล่นเถอะเลิกคบ
มาเลย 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 นี่ต่อต่อสามชั้นเรียบร้อยครับ
ไอ้ที่เกินเกินเนี่ยบล็อกใครไม่รู้นะผมล้มไม่ได้นะ
อ่ะไม่เป็นไร ถือว่าเป็น เอ่อ หัวฉลามแล้วกันนี่ อ่ะ หัว หัวเถิกอะ
เจ้าของเจ้าของต้องมาจัดการ
น่า น่าจะเป็นชั้นเลยแหละ
เฮ้ย
เฮ้ย เสร็จแล้วฉันทำลูกตามันด้วยดีกว่า
โอ้ลูกตา
หนูทำให้หนูทำสวย
โอเค โอเค งั้นปังตกแต่งหน้าตาให้หน่อยนะพวกเรา
ไม่เอาไอ้มาทำตาโปนอ่ะ
ได้เลย
ทำเลยปัง เอาแบบบ้องๆนะ
อ่ะอันนี้เอาไว้ไหนอะเผาฉลามอะ
ตอนนี้บล็อกเหล็กฉันหมดแล้วอ่ะ ฉันใช้เป็น เอ่อ บล็อกธรรมดาแล้วกัน
ไปดูนี้แล้วกันนะ
ฉันซื้อบอกเล็กฉันซื้อบอกเล็กดีกว่า
บอกเล็กนะ
บอกเล็กเหรอ
ซื้อบอกเลข
นี่คร
พี่ไม้พี่ไม่สังเกตเห็นความน่ารักของมันเลยเหรอ
ับ
ที่มันมีดวงตาสุดแบ๊วอยู่ข้างๆอ่ะ
อันไหนอ่ะ
มันเป็นหัวค้อนไม่ใช่ไง
เรียบร้อย
อ๋อนึกว่า
เฮ้ยดี
เอ้
สิว
มากเลยเฮ้ยใครทำใครทำฟันหลามอ่ะจอ
พี่
แจงแจงแจง
เหรอ
ว้าว
เฮ้ยสุดยอดความ create
เฮ้ยนายวางเก้าอี้ตรงนี้ดิ
อันนี้เป็นคันบังคับป่ะคะพี่กิตข้างหน้านี้
ใช่ใช่ใช่เออ
นึกว่าสิวฉลาม
โอเคเราจะแบบมีคันบังคับอยู่ด้านหน้านะ
ใช่รอบนี้เราอยู่ข้างหน้าแล้ว <chuckles> ฉลามตาโปนว่ะที่ชอบว่ะ
เฮ้ยพวกนายว่าเทอร์โบมันเยอะไปเปล่าอ่ะ
อ่ะ นายเท่าไหร่อ่ะกี่อัน
ไหน
เออ
โอ้โห
โอ้โห
ก็ไม่เท่า
โอ้
ฉลาม <chuckles> ฉลามบินได้
ไหร่หรอก
เฮ้ยผมว่า
นิดๆหน่อยๆฉันบอกแล้วกลยุทธ์ฉลามบุกของเรามันค่อนข้างจะอลังการงานสร้างอะนะ
ผมว่าไม่เยอะไปเพราะว่าฉลามเราเป็นเหล็กทั้งตัวมันหนักแล้วเดี๋ยวเราไปอัดทีเดียวตอนลาวา
อ๋อ
เฮ้ย
เอ้ย
เออโอเคโอเคพี่โม
เออ
แยมฉันจะทำ
นายนี่ฉลาดมากเลยอะฉันเพิ่ง
จริง
อันนี้
เคยเห็น
ผมกิน
เป็น
เป็นครั้งแรกนะ
ปลา
ส่วนของหูฉลามน่ะ
เนี่ย
ฉันจะทำสายลุงติดฉลามด้วย
ว่าไงจ๊ะปาง
หูฉลามเสร็จแล้ว
โอเคฉันวางเอ่อครั้งที่แล้วเนี่ยอาวุธคือหายไปเลยนะหาอาวุธไม่เจอเลยไม่สามารถสู้กับบอสได้เลย อ่ะเท่ากับว่าตอนนี้เรือฉลามบุกของเราเรียบร้อย
หนูจะติดลูกโป่งหนีภัย
ถึงเวลาวางพลพรรค tower แล้วทุกคน
A few moments later.
เอาล่ะแล้วเราตอนนี้เราก็ทำการปรับแต่งเรียบร้อยแล้วเรือปลาฉลามหัวค้อนของเรานะนำทัพมาด้วยยักษ์สองตัวมีส้วมนั่งบริเวณทุกที่เลยแล้วก็มีพาราชูทด้วยนะคะผมสำหรับเวลาเราล่อนตัวลงไปอาวุธเนี่ยจะมีทั้งหมดหกชิ้นด้วยกันแถมด้านหลังมีเทอร์โบอีกเพียบ
โอ้
อื
พร้อมแล้วนะทุก
โห
อ
คนจุ๊บแจงจะเป็นคน
เขาเรียก
พร้อม
บังคับนะวันนี้
เจมส์คนบังคับเห
ไป
ฉันเห
รอ
กันเล
รอ
ย
อุ้ย
โอ้
ลุยลุยลุย
โห
วู้วู้
เป็นไงฉลามฉันใส่
หูยโคตรเร็วอ่ะ
โอ
สายลุง
ฉันบังคับ้ไม่ได้เพื่อนใครบังคับอ่ะ
อ้าว
ฉันไม่รู้อ่ะ
หนู
อ่าผม
เก้าอี้ตรงไหนเก้าอี้เก้าอี้หลังป่ะพี่กิตป่ะ
เปล่า
ผมผมบังคับผมบังคับเฉยเลยอ่ะโอเคไปไปเอ้
โอเคโอเคงั้นพี่กิตไปก่อน
ยแล้วไม่แล้ว
ว้าย
อุ้ยอ้าว
แล้วใครใครช่วยบังคับเนี่ย
เฮ้ยแค่เริ่มต้นมา
อะไร
ทำไมคว่ำอ่ะ
อะไรเนี่ยอนาคตไม่สดใสเลยเอ้ย
เดี๋ยวปลาดิ้นเหรอ
มันดิ้น
เอ้ยเอ้ยปลาปลาปลามันโดนน้ำไงมันตื่นเต้น
โอเคโอเค
โอเค
นิดหน่อย
อุ้ยได้อยู่เกือบ
เจ็บตาย
โอ้จุ๊บแจงเลื่อนเหลือตุยเดียว
ตาย
จุ๊บแจงฉันว่าเธอควรเปลี่ยนที่นั่งนะ
โอ
ไม่ทันแล้วมั้ง
้
เอาละครับมาถึงตอนแรกนะคะปลาฉลามของเราไม่รอช้าจัดการจระเข้ไปก่อนเลย
ไม่แต่มันไอ้นี่ไง
เฮ้ย
จระเข้ยักษ์
ฉันวางสายลุงไปที่ครีบฉลามเป็นไงดูแบบ
เฮ้ยไฟไฟหน้าเราไปแล้ว
ก็ดีนะ
ไฟหน้าเราไปก่อน
ดูเลิศนะ
หน้าไปแต่แรกเลย
เอาละคะไฟหน้าเรากระจายไปด้านหน้าก่อนนะก็คือแบบว่ามันไม่ติดเหรอหรือไง
เออมัน
มันไม่ติดอ่ะ
สงสัยมันมัน
หรือว่ากาวที่เป็นกาวปลอม
แต่ไฟหน้าของเราคือ
คือจะบอก
ไปไปชนสิ่งกีดขวางไง
แล้วแล้วแก้มฉลามคือหายชมพูแล้วนะ
ก็ได้เราไม่เปียก
เฮ้ย มันคือสิ่งที่จะไปชนชนสิ่งกีดขวางก่อนทำให้
อ่า
อ่าด
เรารอดไงเดี๋ยวที
ใช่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 
ี คือจะบอกว่า
ไปหน้า
ไฟหน้าตะเกียบอ่ะ
ผ่านรอบแรกมาได้อย่างง่ายดายครับมาถึงด่าน้ที่สองด่านที่สองนี่คือด่านอะไรฮะด่าน
โอ ด่านชายหาด
ด่านฉลาม
ทะเลทะเล
ฉลาม
เฮ้ยปลาฉลามเมกะโลดอนข้างหน้าหรือจะสู้หัวค้อนมหันตภัยของเราได้ฉลามบุ
ฉลามปะทะฉลาม
คามอน
ถูกต้อง
กัน
วู้ฉันจะเป็นฉลามโจรสลัดให้ได้เล
อ้า
ย
ยาฮู
ฉันจะเป็น
วิ่งวิ่งวิ่ง
ยาฮ
ฉลามผมบาง
ูคือยักษ์ของเรานี่ทำงานดีมากนะประสานเสียงกันเป็นแบบว่า เพลง
ว้าวว้าวว้าว
หมูเด้ง
อะไร
ว้าว
หมูเด
หมู
เพลงอะไร
้ง
เด้งนะ
หมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้งเหรอ
เอ๊
ไม่มันเหมือนพลังของใจแอนน่ะ
แล้วมียักษ์ตัวข้างหลังทำอะไรได้เนี่ยยักษ์ตัวข้างหลังคือช่วยอะไรช่วยสิ่งเอ้ยหุย ทุกคนระวังนะคะผมเลือดเรือของเราตอนนี้มีอยู่หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะ
เผื่อเอาไว้ไง
โอ
มันกำลังจะหมดลมแล้ว
ยัง้เต็ม มันยังเต็ม <chuckles>
เออ
อ๋อล้อเล่นล้อเล่น
จะบอกว่า
ยังเต็มอยู่
ล้อเล่น
จะบอกตะกี้ที่มันคว่ำอ่ะเพราะว่าไอ้ไฟหน้ามันกระทำให้เรือกระโดด
เลย
อ๋อ
โอ้โฮ แล้วจุ๊บ แล้วจุ๊บแจงเกือบตาย <chuckles> จุ๊บแจงเกือบ
เฮ้ยด่านนี้คือเราจะต้องกำจัดพายุเฮอริเคนนะซึ่งพายุเฮอริเคนนี่คือ
เราอาจจะต้องติดไฟข้างแทน
spawn รัวๆแต่ทำอะไรเราไม่ได้ครับเพราะ
อืม
เฮ้ย
ว่าเรามีพลทหารเยอะมากๆและเขาเนี่ยจัดการพายุตั้งแต่ตอนมันเกิดเลย
ข้างหลังยิงรัว
เรือเราโหดจริง
เขาเรียกว่าเป็นการคุมกำเนิดพายุ
ๆไม่ได้เกิดเขาไม่ได้เกิด
อุ้ย
เออ
อันนี้ด่านที่เราควรระวัง ก็คือด่านลาวาใช่ไหมเพื่อน
โอ
อุ้ย
เฮ้ยด่าน
้
อุ้ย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 
ด่านลาวาหรือด่านนี้ก่อน
ระวัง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 
ระวังระวังระวังโอ้ยหลบหลบโอ้ยมันแตก
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
สวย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 
เนี่ยตอนนี้ตอนนี้ผมว่าเรา
เธอบอก
รถไฟพังปั๊บอะผมว่าเร่งเทอร์โบได้เลยนะ
ออกซ้ายพี่ออกซ้าย
โอเคโอเคโอเค
เนี่ยเทอร์โบเลยเทอร์โบเลย
ไป
เร่งเลยเร่งเลย
โอ้สุดยอดกดมาแล้ว
วู
ไป
บูม
ดวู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 ด
อุ๊ย อย่างตึง
ฝากข้างหลังกดเทอร์โบพอแล้ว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 
พอแล้วไหมพอแล้วไหม พอแล้วไหม
พอแล้ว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 
ปิดๆๆ ๆ
กดปิดเลยกดปิดเลยพี่โมกดปิดเลย
โอ้ยสุดยอดว่ะ
เออ
มาเป็นงานเป็นงาน
เฮ้ยทำงานกันเป็นทีมเฮ้ย
คุณภาพ
เอ้ยระเบิด
ระวัง
จริง
ระเบิด
ระเบิด
โอ้ยไม่เห็นเมื่อกี้ไม่เห็นเมื่อกี้มันข้ามฉากไม่เห็น
ระเบิด
โอ้
อ๋อ
ย นั่นแหละพวกเราจะจัดการมัน
เรือ
ตาย
ไอ้พวก
แตกเลย
ซะ
โจรสลัดพวกนี้โดนล้มได้ง่ายๆเลยนะครับนี่มันโจรสลัดอะไรครับ
เรือล่ม โจรสลัดผมดกครับ
พวกเราโจรสลัดผมบางส่วนพวกเขาโจรสลัดเรือบางนะฮะ
เรือบางเหรอ?
ไม่ผมดกเหรอ
ผมดกนะ
ดกด้วยแต่เรือเขาดูดิ
โอ้โห
เรือนี่นี่ใช้อะไรเนี่ยใช้ไม้หรือว่าใช้อะไรฉันคิดว่าใช้ทิชชู่
เออ จมง่ายนะ
นี่ไง
หนูรู้แล้ว
แล้วนั่นอะไรกัปตัน
จัดการกับตันแจ็คสเปโร่ไปครับ
ว่าพวกโจรสลัดนี่เป็นโจรสลัดอะไร โจรสลัดผมโสด
เรียบร้อยฮะ
ผมโสดว่ะ
แน่นอน
เอ้ยผมโสดโปรดจีบ
เฮ้ย
เฮ้ย
ต่อไป
มาต่อได้แล้วตอนนี้เราจะไปเจอทูตสวรรค์แล้วนะอุ้ย
สกายเปียครับสกายเปีย
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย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 
เฮ้ยระวัง
แล้วแรงมากอะทุกสวรรค์น่ะ
ทูตสวรรค์มันแรงมาก
โอ้ระวังระวังระวัง
การจัดการจัดการ
เขาเป็นทูตสวรรค์ แต่มาโจมตีเราทำไม?
พี่ชาโม ฉันขอให้หน้าที่ของนายนายเปิดกระเป๋าฉุกเฉินแล้วช่วยยิงทูตสวรรค์หน่อย
เอาเลยไหม ตรงไหนนะตรงนึงนะ
เขียวๆข้างข้างข้างหน้านายอ่ะ
ข้างบนเห็นไหม
กดเลยคลิกสีเขียวเอาอันเดียวพอท้อเอาไปหลายอันเชียวโอ้โหแล้วนั่นได้อะไรเนี่ย
อุ้ยแล้วมุมมุม crossbow อ่ะ
เฮ้ยมันแตกเรือแตก
เฮ้ยเรือแตก
โอ้ยเรือแตกไปแล้วครึ่งหนึ่งไอ้กองทหารเราไป
เฮ้ย
เอามันขยับไม่ได้เลยอ่ะ
แล้ว
ยิงไงอยู่ยิงไงอยู่
แป๊บแป๊บแป๊บมุม
สวยแล้วไงแบบนี้ทำไงอะเรือเราแตกไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยตกเรือตกเรือ
มันแตกเปิดเทอร์โบใช่ไหมเปิดเทอร์โบดิ
เปิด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 พี่โมเปิดเทอร์โบ
เออมันขยับไม่ได้เลย
อ่าอ่าแป๊บนะ
ไปไหนไปไหน
เลี้ยวไม่ได้เลยครับ
มันหมุนไม่ได้อะทำไงดี
หลายอย่างเหลือเกิน
เฮ้ย ไหลแล้ว ไหลแล้ว ไหลแล้ว
ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว
เฮ้ยเราทำได้อยู่
เฮ้ย
หนูรู้
เปิดทำไม
ให้ปืนใหญ่ยิง
ลูกโป่งเปิดลูกโป่ง
เปิด Parachute ทำไม
ฉันให้ปืนใหญ่ยิง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
โป้งโป้ง
พอพอพอปิดก่อนปิดก่อนโอ้ยมันจะไปไหนไป
เปิดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไหนโอ้ยไปไหน
เฮ้ย
เฮ้ยไปไหน
เฮ้ยฉลามลอยฟ้า
ลูกโป่งลูกโป่ง
กูโบไม่ได้เลย
ฉลามลอยฟ้
ลูกโป่ง
อ่ะ
า
โอ้ย
ไม่นะ
มันเลี้ยวไม่ได้เป็นไรมันเลี้ยวไม่ได้อ่ะ
no
ไม่พี่ไม่เรือไปไหนโอ๊ย
ฉันคิดว่านะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหฉลามฉลามตรงเข้าไปตรงหนามโอ้โห
no
ใครจะสามารถปิดให้เราได้
เฮ้ย
โอ้โหถามจริง
ตอนนี้เจ๊แป้งจะตายแล้ว
คือพี่โมเทอร์โบทำไม
ปิดเทอร์โบที
ก็เมื่อกี้มีคนบอก
มันบอกให้ปิดแรก
ปิดไม่ได้
ตุยไปแล้ว
อ้าวใครตายอ่ะ
เมื่อกี้มีคนบอกให้เปิดเทอร์โบแล้วก็ปิดไม่ทัน
ด้วยเหรอ
โอ
เขาบอกว่าให้ปิดแล้วไง
เรือมันหอก
้ย
โอ้โ
โอ้
โอ้หนูกดปิดได้แล้ว
เมื่อกี้สิ่งที่เราพลาดคืออะไรรู้ไหมฉันคิดว่าคันบังคับกับไอ้ตรงเนี้ยด้านหลังอ่ะมันค่อนข้างจะแบบ
ห
ไกลกัน
มันหลุดออกไปแน่
อืม
อ่าโอเคเรือกำลังจะแตก
เลยอ่ะทำให้เหลือแต่เทอร์โบอย่างเดียวแล้วดูดิทุกคนต้องโหลดพร้อมกันเวลาไอเนี้ยเสร็จปุ๊บอ่ะ
อ่าโอเคงั้นพวกเรากลับไปเกิดใหม่กันดีกว่า
ฉันว่านะเราต้องมีการเสริมความแข็งแรงให้กับเอ่อตัวนี่ด้วยอ่ะตัวคันโยกคันบังคับอ่ะเพื่อนนายคิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อน โอเค
อืม
ว่าไง
หนูว่าหนูจะเอาคันบังคับมาไว้ข้างตัวแล้วก็ล้อมกรอบตัวเองอะ
ฉันจะเสริมเกราะเพชรนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยฉันจะเสริมเกราะเพชรตรงนี้
เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันติดจากอะไรเราจะได้เอาสิ่งนั้นออก
อ่าไฟหน้าเอาไปแล้ว
ไฟ
ไปแล้วอะไรไอตอนที่ค้าง
นี่อย่างนี้ดีไหมนี่นี่นี่ อ่ะฉันสร้างแบบเป็นล้อมแบบนี้ปึ๊บ
อืม
อ่ะฉันคิดว่าน่าจะพอป้องกันได้อยู่นะ
มันคืออะไรอ่ะ
เพราะว่ามันจะไม่มีอะไรสามารถแบบว่ามาชนไอ้ตัวนี้ได้อะ
อ๋อชนไอ้พ่นของเราใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวเราลองกลับไปอีกรอบนึงในด่านทูตสวรรค์นะเพื่อน let's go
โอเค
เอาล่ะ
<laughs>
ก่อนลอยฟ้าแล้วเพื่อน
มาแล้วก่อลอยฟ้า
เออเออเออ
แค่นี้ต้องชำระ
เอาไงดี
สู้มันสู้มัน
ผมว่าเทอร์โบไปได้ไหม
ยิงมันยิงขึ้นไปด้านบนเลยยิงขึ้นไปด้านบน
เอาเอาเทอร์โบเลยไหม
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เทอร์โบเลยไหม
ยังไม่ติด
เทอร์โบเลยนะ
แล้วหนูว่ายังไหวอยู่นะ
เอ้ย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 ระวังระวังเปิดเทอร์โบแล้วเดี๋ยวมันอาจจะเกิด
เอาไง
บินอีกเหรอ
อาการผิดพลาดได้
โอ้งั้นอย่าพึ่ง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 ผมว่ายังไปได้อยู่
ยิงพวกยิงพวกนางฟ้านางฟ้านางสวรรค์ก่อน
ผมผมวิ่งอยู่แต่มันมีเนินอะเทอร์โบไหมเทอร์โบมีมีเนินไปไม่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 ไป
โป๊ะโป๊ะโป๊ะโอ้โหโอ้โหไอ้ข้างหลังไอ้ข้างหลัง
มันติดเนินมันติดเนิน
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเทอร์โบเทอร์โบไปนู่นแล้วเทอร์โบหลุดไปแล้ว
ทำไม่ได้ด้วย เอ้า
เลี้ยวเลี้ยวก่อนเลี้ยว
เอาเทอร์โบไปแล้ว
เลี้ยว
เออ
เลี้ยวได้ไหม
หมุนก่อนหมุนหมุนหมุน
ไอ้ไอ้เปิดเปิดไอ้นี่เลยฉันว่าเปิดเปิดเอ่อลูกโป่งเปิดลูกโป่ง
หมุนไม่ได้เลย
โอเค
ปิดเปิดฝั่งนู้นด้วยเปิดฝั่งนู้นด้วย
ข้างหนึ่งอะ ข้างหนึ่ง
เปิดลูกโป่ง
เปิดเปิดให้
เดี๋ยว
แล้วเปิดเทอร์โบ
เปิดเปิดแล้ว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 
เปิดลูกโป่งแล้วเปิดเทอร์โบ
เปิดให้อยู่
คำ
เอาข้างหลังหายไปแล้ว
คำถามคือทำไม
โอ้
เทอร์โบหลุด
ตายแล้ว
เทอร์โบหลุด
ให้บอลไปแล้ว
ทำไมหันได้ไหมทำไมหันได้ไหม
ไม่ใช่เทอร์โบหลุดนะ ไม่เหลืออะไรเลยตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่ได้เลยไม่ ทำอะไรไม่ได้เลย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้ปุ่มแดงๆทำไมกดไม่ติดอ่ะ
มันหลุดไปแล้วไงคือข้างหลังหางฉลามมันไปหมดแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะ engine เราก็ไปด้วยเหรอ
ไปเลยทุกคนไปเลย
ใช่
engine เราก็ไม่หายไปด้วย
engine หายไปด้วยเพื่อน
หายไปแล้วแค่นี้ต้องชำระฉันจะยิง
โอเค engine
วิ
engine เราไปรออยู่ข้างหน้า
ฉันจะยิงไอ้พวกนางฟ้านางสวรรค์นั่น
ฉันไม่สามารถ
ตายไปซะ
เอออ้าวอู้อู้อู้
จม
โอ้ว้าว
ลูกโป่งจะหมดแล้วใช่ไหม
อู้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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ลมจะหมดแล้วมันกำลังจะหล่นแล้วนะ
ได้อยู่เท่ากับ
มันกำลังจะหล่นแล้วเราผ่านเราข้ามเส้นขอบฟ้ามาแล้วเรา
เราถึง เราถึงไต่ลุงแล้ว
ผ่านเรนโบว์มาแล้ว
ว้า ว้ายไม่ดีไม่ดี
เอ้ยเหลือลูกเดียว เหลือลูกเดียว
เปิดเปิดเครื่องรถเปิดที่รถเอ้ยเปิดไม่ทัน
โอ้ยมันหมุน
เฮ้ยยังไงนี่
กลับเรือหน่อยกลับเรือ
เฮ้ยเรายังพอไปต่อได้
เอือก
เอาไปงี้เหรอ
ทำไงกับมันได้อีกอะ
อ่าผมผมผมกับปางมามาใหม่แล้วฮะ
ผมบังคับไม่ได้นะผมบังคับไม่ได้นะ
เราจะเป็น เออกันด้วยอ่าทำไม เห็นว่ารถไฟมันขยับได้ด้วย
ขยับได้
ตาม
โดนแน่
โอ้โห มันตามมาข้างหลังนี่คือบอกเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
นี่แบบ professional จนขนาดว่ารู้แล้วนะว่าระเบิดอยู่ตรงไหนอะ
ใช่รู้แล้ว
อืม ของจริง
professional
ของจริงจัด
เฮ้ยไปครับ
เราไหวจัด
ผมบอกเลยว่าครั้งนี้เรามีการปรับแต่งเรือมาเล็กน้อยนะ โดยการใส่ไอพ่นมาทั้งหมดสองฝั่งด้วยกันนะคะ จะเป็นด้านหน้าหัวฉลามกับด้านหลังหัวฉลามแล้วก็มีจรวดด้วยเหรอ
มีจรวดด้วยต้องติดจรวดมาด้วย
เฮ้ยโคตรโหดอ่ะ มีจรวดด้วย
มียักษ์โอกอีกสอง
เฮ้ย ของแท้
อ่า
มาแล้วไอ้ทูตสวรรค์
มาดิก็มา
ไปเลยไหมไปเลยไหม
มา
ดิ
เปิดเลยเปิดเลยเอาเปิดแล้วมันมันมันกระเด็น
ดิหายทู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันกระเด็น
เอ้า
เฮ้ยเอ้ยเอาเราเราติดขัดอีกแล้วอะเราติดขัดอีกแล้วทำไงเฮ้ยนี่ฉันเปิดจรวดฉันเปิดจรวด
เอาค้างตึง
ไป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 จรวดออกข้างจรวดออกข้าง
เฮ้ยโหสไลด์สไลด์
ไปเลยไปเลยจรวดจรวด
เฮ้ย
เราจะไปโดนหนามเพื่อน
เฮ้ยไอ้จรวดจะไปทางนั้นจรวด
ระวังน้ำระวังน้ำระวังเออ
คีบคีบหลุดคีบหลุดแล้วคีบ
เอ้ยถอยหลังถอยหลังไม่ได้ถอยหลังไม่ได้ถอยหลังไม่ได้
ไม่เป็น
ไม่เป็นไรเรายังไปได้อยู่
ไร
ก่อน
ไม่เป็นไรยังไปได้อยู่พี่กิตเราต้องสู้เราต้อง
โอ้ยทหาร
ช่วยช่วยกันทำลายเมฆทำลายเมฆ
ฝืน ฝืน
ชนไปไม่เป็นไรทหาร
เฮ้ยไอ้ปัง
เอา
โอเค
ลูกโป่ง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 
โอ้ โอ้ยแก
ลูกโป่งไม่ต้อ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 งลูกโป่งไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องลูกโป่ง
เออเออ
ไม่เอานะไม่เอา
โอ้ยกว่าจะผ่าน
ไป
ลูกโป่งนะปิดฉันปิดจรวดก่อนนะ
มาได้
ไปเลยไปเลยให้มันโอกเอา
เอาเอาปิดไหมไม่ปิดแล้วกัน
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด
จรวดต่อไป
เฮ้ยอันนี้อันนี้เราจะไม่ลูกโป่งจริงเหรอ
ไอ้พื้นพื้นมันได้อยู่มันแค่ติดหิน
อะไรพี่โม มันยังโอเค
พื้นพื้นพื้นหายไปชั้นหนึ่งโอ้ยหายไปสองชั้นแล้ว
โอโอเคโอเค
มันหายแล้วนะมันหายแล้วนะ
เฮ้ยหวาดเสียวหวาดเสียวยิงช่วยยิงระเบิดหน่อยช่วยยิงระเบิด
โอ้หนูตายแน่โอ้
โอ้
โอ้ยโอ้ยมันลอย
เฮ้ย ไม่
เฮ้ยโอเค
มันลอย
ลอยอย่างเงี้ย
โอเคพวกเราโอ้โหฉลาม
โอ้โห
ฉลามของพวกเราไปต่อได้ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฉลามคืออึดสุดๆตอนเนี้
มั่วซั่วมาก
ต่อไปตอนนี้
ยเอาจริงๆนะ
เฮ้ยหางหายไปแล้ว
เราได้เจอกับเหล่าเอลนะฮะ
เอว
อ่ะทุกคนตอนนี้ฉลาม
เหล่าเอลแอน จรวดนี่คือดีมากเลยอ่ะมันสามารถลอยตัวได้แล้วก็นำทางได้แบบสุดยอดทุกคนดูดิ
ฉลามเราไปในนี่แล้วนะ แต่ฉลามเราเป็นปลาสลิดแล้วนะปลาสลิด
เฮ้ยเรา ไม่เป็นไร
เรา
แล้วตอนนี้
มันยังมีตาอยู่
เหลือครึ่งเดียวนะ
เฮ้ยบอสแล้วบอสแล้ว
พี่
มันเหลือแต่หัวนะ
เอ้
เฮ้ยลงได้ไหมจรวดจรวดลงได้ไหม
ยไหนบอกเอาเอาลงก่อนลงก่อน
โอ้โหโอ้โหเอ้ย
ตอนนี้แหละทุกคนใช้อาวุธหยิบอาวุธขึ้นมา
บอสมาแล้ว
เดี๋ยวรอรอเลือกก่อนรอเลือกก่อน
ยิงบอ ส
ต้องหยุดไหมต้องหยุดไหม
ปิดจรวดปิดจรวด
ไม่รู้
ต้องฆ่าไง
ใช้ปืนใหญ่ใช้ปืนใหญ่
โอ้โห
ใช้ปืนใหญ่ล่าบอสเลย
เอาบอสตายเอา
ชโยชโย
โอ้โห
เอาบอสตายแล้ว
อ้าว
เอาเลือดเลือดมันเท่าเดิมไงเพื่อนเมื่อกี้เราเกือบฆ่ามัน
อ๋อ
อ๋
รอบแรกอ่ะ
โอ้
อ
งั้นเราเข้าสู่เส้นชัยกันเลยนะทุกคน
โอ้
เย้
เย
Yeah
้
เย
ไปแล้วเว้ย
ของหว้าน
ไปด้วยไปด้ว
หวานเหลือเกิน
ย
ดีใจจังเลย
เย
เฮ้ยแน่ใจเห
้
ว้าว
รอว่านี่นี่มันสุดเส้นชัยแล้วใช่ไหม
เจอแล
เออเราเราล้งเรือมานี่มันถูกถูกแล้วใช่ไหม
ว
เฮ้ยใช่ใช่ใช่
ใช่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 
เฮ้ย
นี่แหละทางสู่เส้นชัยของอะเฮ้
เย้
อะไรอะ
ฮะ
ใครใครอ่ะ
มันจบแล้ว แก แกเอาเพื่อนของเรามาเดี๋ยวนี
เอ้า
้
เออขึ้นมา
ไม่อะ ฝากไว้ก่อนเถอะ
เอ้ามันมีเอเลี่ยนคอยควบคุมเหรอเนี่ย
ไอ้พวกมะนาวต่างดุด
นี่ไง เพื่อนของพวกเราบูดา บูดาเกือบจะโดน
อันนี้บูด้าเหรอ
บูดา
จับไปเป็นเอเลี่ยนแล้ว
ของนายเป็นบูด้าของเราเป็นสล็อต
ขอบคุณมากนะทุกคนที่ช่วยพวกเราไว้ มวลมนุษยชาติจะต้องตอบแทนพวกนายอย่างงามฉันขโมยของบางอย่างมาจากมนุษย์ต่างดาวด้วยล่ะเย้
เราเป็นใครก็ไม่รู้
โอ้โห
โอ้
โอ้กว่าจะชนะ
ยอด
โอ้โห ได้แล้วครับผมเป็นการชนะที่แบบว่าฟุกๆนิดหน่อยนะแต่ว่าเมื่อกี้เหมือนกับว่าเราได้ช่วยผู้หญิงคนนั้นออกมาจากการทำร้ายของมนุษย์ต่างดาวและที่สำคัญเราได้ชนะหนึ่งครั้งและก็สามารถปลดล็อกของได้เพียบเลยทุกค
โอ้มีของให้ซื้ออื้อ
น
ใช
เลย
ไหนดูซิว่าฉัน
่
สุโก้ย
สามารถปลด tower อะไรได้บ้างโอ้โห
มี rocket launcher
ให้ตายเถอะ ปืน
โอ้ minigunner
เออปืน minigun แล้วก็ปืนยิงจรวดแต่เมื่อกี้ต้องขอบอกเลยว่าคนที่ทำให้พวกเราชนะนั้นก็คือจรวด
จรวดบินขึ้นมาได้สุด
เรียกเป็นคน
ใช่จรวด
ยอด
เหรอเนี่ย
จรวดด้านข้างใช่ไหม
ใช่จรวดด้านข้างสุด
หันข้างอย่างเดียว
เออ
ยอดและในเกมนี้เนี่ยก็ยังมีแบบเรือที่เขาต่อมาให้พวกเราแล้วนะสำหรับใครที่ต่อเรือไม่เก่งเนี่ยก็สามารถมาซื้อพวกเรือโจรสลัดหรือว่าซื้อรถอะไรแบบนี้ได้เลยนะใช้
อื
Robux ซื้อจ้า
ม
บอกกัน
นี่ไงทุกคน
ไง
เฮ้ย
เรือเห็นแก่ตัว
โอ้โห
เอ้ย
อ๋อคือยังไงก็ต้องติด engine
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ยังไงก็ต้องติด engine ไว้สินะ
เลือดเลือดลงหัวอีกแล้วเนี่ย
อ้าว
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ย
โอเคค่ะทุกคน
โอ้ย
เจ็บหมดเจ็บ
ชอบกันยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับการสร้างแพแบบนี้นะ
ไม่ชอบ ไม่ชอบ
และถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด
โอ้ย
subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ครั้งหน้าตัวเกมนี้อัปเดตเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมาสร้างเรือกันต่อนะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
บาย
โอ้แล้วดูจระเข้จระเข้แบบสวนสนามเลยแพของเราจะรับไหวไหมเนี่ยพี่โม
สล็อตสล็อตไลน์นายลองมานั่งดูดิตัวข้างหน้าลองมานั่งดู
ไม่เอาไม่เอาเลือดตกหัว
ขาจมน้ำ
เฮ้ย